สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NP Channel ช่องหอมๆของเราเองรีวิวง่ายๆ สไตล์ NP ค่ะ วันนี้ค่ะเรามากับน้ำหอมจากบ้าน Giorgio Armani นะคะ ในรายในลายของ My Way ค่ะ คือตัวนี้มีเรื่องราวนิดนึง เพราะว่ากว่าเราจะตัดสินใจซื้อเขาได้ก็สักพักหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ได้มาสักประมาณช่วงปีที่แล้วนะคะ เราก็ด้วยความที่เขามีโน้ตของดอกไม้ขาวอย่างเช่น Tuberose แล้วก็ Jasmine คือเราก็เลยตัดแบบลังเลอยู่สักพักเลยกว่าจะซื้อมา เพราะว่ากลัวว่าเขาจะแก่ไง เราก็เลยโอเคสุดท้ายตัดสินใจซื้อ ตัวขวด สามสิบมิลลิลิตร แล้วแล้วก็บลายมาด้วย เพราะว่าตัวเองไม่ได้มีเวลาไป ไปไปดมเขาอะนะคะ พอได้ สามสิบมิลลิลิตร มาเท่านั้นแหละ คือ สามสิบมิลลิลิตร คือไม่ได้แล้ว คือต้อง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ต้องมา ตัว Intense ต้องมา แล้วก็ตัวล่าสุดตัว My Way Floral นะคะ ที่เพิ่งออกมา ก็ไปสอยมาเรียบร้อยแล้ว และเพราะอะไรถึงถูกใจเราขนาดนี้ เพราะอะไรเราถึงชอบ My Way ขนาดนี้ วันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆฟังค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับ My Way ตัวแรกนะคะ เป็น อี ดี พี ค่ะ ตัวนี้ขนาด เก้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี เบอร์กามอตค่ะ Orange Blossom นะคะ Tuberose Jasmine Sandalwood Vanilla และก็ White Musk ค่ะ สำหรับน้ำหอมของ My Way ทาง Giorgio Armani เขาเคลมว่า น้ำหอมตัวนี้มีส่วนผสมที่มาจากทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์กามอตแล้วก็ Orange Blossom นะคะ ที่มาจากอียิปต์ Tuberose แล้วก็ Jasmine ที่มาจากอินเดีย Sandalwood จากเวอร์จิเนีย และก็วานิลาจากมาดากัสการ์ค่ะ ตัวน้ำหอมเขาจะเป็นแนว Floral Woody Tone นะคะ ตัว อี ดี พี ตัวนี้เขาเปิดมาด้วยความหอมหวานของ Orange Blossom ค่ะ Tuberose แล้วก็ Jasmine ที่มาแบบเบามากๆเลย คือเราได้กลิ่น Jasmine ที่เบามากๆเลย คือใครนะคะที่กลัว กลัว Jasmine กลัวเป็นป้านะคะ คือตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย คือเป็นความหอมหวานแบบ candy candy แบบลูกอมผลไม้หวานๆ เรานึกถึงลูกอม Push Pop ที่เราเอานิ้วเสียบเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นดันลง ทุกคนอาจจะจำได้นะคะ คือแบบสมัยเรียนประถมทุกคนเราคิดว่าทุกคนจะต้องได้ได้ลองลูกอมตัวนี้แน่นอนเลย คือเขาจะมีความหวานแต่เป็นความหวานที่มีระดับนะคะ ไม่ได้หวานแบบทั่วไป ไม่ได้หวานโหลเลยสำหรับความหวานของเขานะคะ คือเขาหวานแบบสาวน้อยบ้านรวยประมาณนี้เลย พอเขา dry ลงนะคะ เราคิดว่าเขาก็จะมีความกลมกล่อมกำลังดีเลย คือตอนฉีดเปิดอาจจะหวานฉุนไปหน่อย แต่พอเขา dry แล้วก็ drop ลงนี่คือ เป็นความน่ารัก เป็นความดีงามค่ะ ความ base note ที่เป็นวานิลา แต่ว่า base note ที่เป็นวานิลาเราไม่ค่อยได้กลิ่นวานิลาที่หนักเท่าไหร่นะคะ คือไม่ค่อยวานิลาแบบแรงขนาดนั้น คือวานิลามาแค่แบบเบาๆ เหมือนสายลมพัดผ่านประมาณนั้น แล้วก็ความหอมของเขาคือหลังจาก dry ลงแล้วก็คือยังคงความ candy fruity floral เหมือนตอนเปิดมาเลย คือตัว top note ตัว heart note เขายังคงอยู่ติดผิวเหมือนตอนต้นที่เราฉีดเลยค่ะ เราคิดว่าคือดีมากเลย เพราะว่าน้ำหอมบางบางตัวเนี่ยคือฉีดแล้วทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีคือ top note คือหายไปแล้ว แต่ตัวนี้ไม่เลยค่ะ คือ top note base note คือยังอยู่ และที่สำคัญนะคะ คือความติดทนคือเขาทนมาก ทนมากๆเลยตัวนี้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลย แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลย คือติดเสื้อผ้าข้ามวันเลย คือคือเราฉีดแล้วคือติด ติด ติดทั้งวัน คือกลับบ้านจากทำงานแล้วคือดมเสื้อตัวเองแล้ว คือยังได้กลิ่นอยู่ แล้วก็ในระหว่างวันนะคะ เขาก็แบบกลิ่นเขาแบบลอยขึ้นมาเบาๆเรื่อยๆ คือ คือดีมากๆ คือกลิ่นดี ความติดทนดี ดีมากค่ะ ตัวที่สองนะคะ My Way Intense ค่ะ ตัวนี้เป็น อี ดี พี ค่ะ เก้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญนะคะ ตัวโน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Orange Blossom ค่ะ Tuberose Sandalwood แล้วก็ Vanilla ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแนว Woody Floral เหมือนกันเลยนะคะ สำหรับตัว Intense กลิ่นเขาก็จะไม่ได้ต่างจากตัว อี ดี พี สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาจะมีความเข้มข้นของ Floral แล้วก็ Woody ที่เพิ่มมากขึ้น ยังคงมีความ Candy มีความ Fruity นะคะ แต่ว่าคือเอาจริงๆนะทุกคนคือเขาไม่ได้ต่างกับตัว อี ดี พี เลย คือเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันทุกอย่างเลย หรือเขาเป็นแค่การตลาดเท่านั้นเอง เอาไว้หลอกคนอย่างเรา คือแต่เราก็ซื้อนะ เพราะว่าชอบอะ คือสรุปแล้วก็คือตัว Intense นะคะ เขาก็จะมีความเข้มข้นขึ้นกว่าตัว อี ดี พี เท่านั้นเอง แต่เราว่า อี ดี พี ก็เราว่า อี ดี พี สำหรับประเทศไทยก็เข้มแล้วนะ แต่ว่ามาเจอ Intense ก็คือหวานเข้มไปเลยค่ะ เรื่องของกลิ่นก็คือ ไม่ได้ต่างกันเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อ อี ดี พี หรือว่าจะซื้อ Intense ดี เราคิดว่า อี ดี พี น่าจะเหมาะกับอากาศประเทศไทย คือทั้งสองตัวคือเขาค่อนข้างจะมีมวลดอกไม้ที่หนักพอสมควรเหมือนกันเลย คือควรต้องฉีดแบบ เบามือมากๆ แล้วก็เราคิดว่า ทั้งสองตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว อี ดี พี แล้วก็ตัว Intense คือในวันที่อากาศร้อนจัดๆ หรือว่าแบบวันที่เราต้องแบบ ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างเงี้ย คือ ไม่ควรไม่ควรฉีดเยอะ คือต้องฉีดแบบเบามือแบบเบามากๆเลย ไม่งั้นคือ ตัวเองจะเวียนหัวแน่นอน แล้วก็อาจจะแบบรบกวนคนรอบข้างด้วย เพราะว่าเขาค่อนข้างจะแบบดอกไม้มีมวลแล้วก็หวานมากค่ะ ก็คือวันคือตัวนี้นะคะ เราคิดว่าคือเหมาะสำหรับอากาศที่เย็นๆสักหน่อย คืออาจจะไปแบบเดินห้างหรือว่าทำงานในห้องแอร์ไปสัมมนงสัมมนา อะไรประมาณนี้ หรือว่าแบบตอนเย็นไปปาร์ตี้ หรือว่าไปดินเนอร์ date night อะไรอย่างเงี้ย ในที่ที่อากาศเย็นหน่อย ก็เหมาะน่าจะเหมาะมากกว่าค่ะ แล้วก็ขวดสุดท้ายนะคะ My Way Floral ค่ะ แบบ อี ดี พี นะคะ เก้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญ ตัวนี้น่าจะเพิ่งออกมาช่วงต้นปีประมาณในเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Orange Blossom นะคะ Green Mandarin ค่ะ Tuberose Neroli Vanilla แล้วก็ White Musk นะคะ ตัวนี้จะเป็นแนว Fresh Blooming Floral ค่ะ My Way Floral นะคะ คือตัวอย่างที่เราบอกคือเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลย ตัวขวดเขาจะเป็นตัวขวดสีขุ่นนะคะ สีขุ่นด้านค่ะ น้ำสีชมพูเหมือนเดิมเลย กลิ่นนี้เปิดมาด้วยความหวานสดใสของ Orange Blossom Neroli แล้วก็ Tuberose ค่ะ แต่ตัวนี้เขาจะมีความเปรี้ยวความ citrus นะคะของ Green Mandarin เข้ามาด้วย ทำให้ความหวานของเขา drop ลง ไม่ได้หวานเลี่ยนจนเกินไป ทำให้รู้สึก fresh นะคะ แล้วก็ใสขึ้นกว่าตัว อี ดี พี แล้วก็ตัว Intense ค่ะ พอเขา dry ลงนะคะ เขาก็จะยังคงความ candy floral ค่ะ แล้วก็มีความ citrus มีความเปรี้ยว ให้ความน่ารักติดผิว คือตัวนี้คือบอกได้เลยว่าฉีดง่ายกว่าตัว อี ดี พี แล้วก็ตัว Intense ค่ะ คือเราว่าในสามขวดนี้ก็คือขวดนี้คือเหมาะสำหรับอากาศบ้านเรามากที่สุดค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้ำหอมในไลน์ของ My Way ค่ะ ทั้งสามตัวจาก Giorgio Armani ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นน้ำหอมตัวโปรดของเราเลยก็ว่าได้คือจริงๆแล้วในไลน์นี้นะคะ เราคิดว่าเลือกแค่ขวดเดียวก็พอแล้วสำหรับใครนะคะ ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ สำหรับอากาศร้อนๆประเทศไทยของเราเราก็ขอแนะนำเป็น My Way Floral ค่ะ คือ ตัวขวดขุ่นด้านนะคะ คือกลิ่นของทั้งสามตัวนี้คือเขาไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ คือเขาจะมีเบสที่เหมือนกันเลย แต่ว่าตัว Floral เขาจะมีความใสกว่าเบากว่าเหมาะกับอากาศรวมๆทั้งปีของประเทศไทยเลยนะคะ มากกว่าตัวตัว อี ดี พี แล้วก็ตัว Intense ค่ะ แล้วก็ในส่วนในเรื่องของความติดทนนะคะ คือ performance ของ Giorgio Armani คือเขาดีอยู่แล้วเรื่องความติดทนคือ สิบ เต็ม สิบ เราให้ สิบ เต็ม สิบ เลยไม่หักเลยค่ะ คือคุ้มเงินที่ซื้อแน่นอน คือสาวๆสายหวานนะคะ สาย candy คือเรารับรองได้เลยว่าจะต้องถูกใจกับ My Way แน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ชื่นชอบการรีวิวน้ำหอมของเราก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับน้ำหอมขวดถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย